ราคาพิเศษของเราอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ เครดิตดีๆ กู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดตัวนี้ตกอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ
และตัวนี้พอทราบไหมเอ่ยว่าตัวนี้มีระบบ power mode แล้วก็ eco mode แล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือนสวัสดีแฟนเพจของ
สวัสดีค่ะน้องนุ้ยค่ะ
ค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามีทั้ง2คัน เรามีสายพันธุ์โตโยต้านะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสำหรับ Isuzu เครื่องใหม่เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ วันนี้เริ่มต้นกันก่อนเลยสำหรับคันนี้เลยเนาะ
ค่ะ
Toyota Revo ค่ะพี่เดือน
ค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้ปี
ใช่ค่ะ
2016 นะคะตัวนี้เครื่อง
ใช่จ้ะ
2.8 ราคาพิเศษสำหรับไลฟ์สดของพี่เดือนกับน้องนุ้ยวันนี้แค่
ค่ะ
429,000 บาทนะคะ เป็นราคาพิเศษเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ดอกเบี้ยรถกระบะของเราเริ่มต้นที่ 2.99 นะคะ 2.99 ทุกคันเลยนะคะ พี่ดูในไลฟ์สดของเรานะคะ
สำหรับคันนี้นะคะมาดูกันก่อนเลยตัวนี้ Revo นะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นโฉมใหม่จากทางวีโก้แชมป์และเนาะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
Revo แล้วนะคะ
อ่าฮะ
นะกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ตัวนี้กันชนเขาเห็นไหมคะ ลูกค้าสีเดิมกับตัวรถเลย กระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันโลโก้ไฮลักซ์
ค่ะ
2.8 ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะลูกค้า
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะนะ
รถตู้ cargo box พี่เดือนขนอะไรได้บ้างคะพี่เดือน
จ้า ขนได้หมดเลยบอกได้เลย
หมดเลยทุกอย่างนะ ต้องบอกว่าเก็บความเย็นก็ได้ เก็บความร้อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ทีนี้
ส่วนมากนะคะตู้
ค่ะ
cargo box เนี่ยที่เขานิยมตอนนี้นะ
อืม
ขนน้ำแข็งพี่เดือนค่ะ
ใช่ขนน้ำแข็งขนโลจิสติกขนได้หมดนะคะ ตัวนี้นะรับจ้างได้หมดเลยนะ
ใช่
ตัวนี้นะความสูงของตู้นี่น่าจะประมาณ2เมตร10เลย
จ้ะ
แต่ภายในตู้น่าจะประมาณ
เมตรเก้าประมาณนะคะ
เมตร90ประมาณนะคะคร่าวๆนะคะ ตู้ cargo box เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยค่ะ เป็นแต่ไอเป็นนี่เขาเรียกอะไร
มันเป็นลายแบบตีนเป็ดแล้วอะเนาะเนี้ยก็คือจะบอกว่ามันเป็นร่องๆกันลื่นกันถลายกันอะไรอย่างเงี้ยคือสินค้านะคะสำหรับสินค้าที่แบบ
ใช่ค่ะ นะคะ ถูกต้องค่ะ นะ ทำมาอย่างดีไม่ติดซุ้มล้อด้วยนะคะตรงนี้นะ
ลัง ถูกต้อง ตัวนี้เป็นพื้นเรียบไม่มีซุ้มล้อใดๆทั้งสิ้นตู้ใหม่นะถือว่าตู้ใหม่นะ
ไม่ซุ้มล้อใช่ นะ ใหม่มาก นี่กลิ่นออกเลยกลิ่นใหม่
เพราะว่าตอนนี้กลิ่นใหม่ออกมามากเลยค่ะพี่เดือน
ใช่ค่ะ นะกลิ่นใหม่เลยออกแบบอุ้ยใหม่มากอะค่ะนะคะ
เนาะ
ตรงนี้นะบอกได้เลยขนอะไรก็ได้นะคะขนน้ำแข็งได้ยิ่งดีเลย
ใช่ค่ะเนาะ
นะ
มาพร้อมกับส่วนกันชนพี่เดือนจะบอกว่าตัวนี้สำหรับตู้
ตัวนะคะตรงนี้
cargo box อ่ะกันชนเขาไม่ได้เป็นกันชนเหมือนรถกระบะทั่วไป
ด้วยถูกต้องค่ะ
นะคะและสำหรับคันนี้นะคะ
นะคะตรงนี้
ลูกค้าต้องบอกก่อนเลยว่าทั้ง2คันหรือว่าทุกคันที่อยู่ในกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ เราการันตีในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ 100% การันตีค่ะ
จ้ะ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ สำหรับรถที่เป็นมี แหนบแล้วหรือว่าติดตู้แล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ
จ้ะ
ลูกค้าขาไม่ต้องเสียเงินค่าติดตั้งตู้ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าทางของเราจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันก่อนดีกว่านะพี่เดือนสำหรับตัวนี้
อ่าฮะ จ้ะ ตรงนี้
2.8 นะคะ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าภายใน 2.8 ของเขา
จ้ะ
Revo ตัวนี้จะแอร์แบ็กคู่แล้ว
อ่าฮะ แอร์แบ็คคู่หน้าค่ะ
มีแอร์แบ็กคู่นะคะ คู่หน้าเลยเนาะเพราะว่าเป็นเครื่อง
จ้ะ
2.8 นะจ๊ะแล้วก็ภายในสีดำนะคะเบาะเขาก็จะเป็นเบาะดำแล้วดูวิทยุของเขา
อ่าฮะ
วิทยุของเขาหน้าตาของ Revo จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนว่า นูนออกมานะและตัวนี้สำหรับเครื่อง 2.8 ลูกค้าขาพอทราบไหมเอ่ยว่าตัวนี้มีระบบ power mode แล้วก็ eco mode แล้วนะจ๊ะ
อือฮึ
power mode eco mode เป็นปุ่มที่ทำงานยังไงทำงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนของเขาแล้วก็ ปุ่มพวกประหยัดน้ำมันการใช้น้ำมันการวิ่งนะคะระยะทางเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะก็ลองใครไม่เคยใช้ลองมาเทสลองมาใช้กับที่เราได้นะคะปุ่มวิทยุเห็นไหมคะมี AUX มี USB ครบเลยฟังก์ชันตัวนี้นะจ๊ะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่เดือน
ค่ะตัวนี้นะปี 2016 เครื่อง 2.8 นะคะราคาพิเศษของเราอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะเครดิตดีๆกู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะค่างวดตัวนี้ตกอยู่ประมาณ 8,000 นะคะไปทางนั้นนะคะ
มาพี่เดือนอีกคันนึงเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรามาอีกคันหนึ่งนะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะคันนี้ปี 2016 นะคะเครื่อง 1.9 ราคาเท่ากันกับคันนั้นนะไลฟ์3คันเลยแล้วกันนะคะราคาเท่ากัน 389,000 บาท
ใช่ค่ะลูกค้าราคาแค่
ใช่ค่ะ
389,000 บาทคุณขาได้เครื่อง
ค่ะ อ่าฮะ
1.9 เป็นเครื่องใหม่แล้วของทาง Isuzu แล้วนะคะ
จ้ะภาพเหมือนกันหมดเลย
มาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะเนาะด้านหน้าของเขากระจังหน้านี่เลยเป็นไงคะกระจังหน้าเป็นสีดำเนาะตัวนี้นะคะสำหรับ Isuzu เครื่อง 1.9 ก็ทราบกันอยู่แล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
กระจังหน้าเป็นแบบนี้แต่ว่าวันนี้เรามาสายเชิงกระบะสายเชิงพาณิชย์เราเลยอยากจะเน้นย้ำในเรื่องตู้นะคะ
ถูกต้องค่ะ ตู้ค่ะวันนี้นะเราเน้นว่าเป็นตู้นะคะตัวนี้
มาดูกัน ใช่
Isuzu Spark EX นะคะตัวนี้ปี 2016 ค่ะเครื่อง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ 16
1.9 นะคะ
ตรงนี้ไม่มีฝน
ตรงนี้ข้อดีของตู้คันนี้เลยนะสามารถเปิดได้
ถูกต้องเปิดด้านข้างได้นะคะลูกค้า
เปิดด้านข้างได้นะคะตรงนี้ตู้ใหม่มากนะบอกได้เลยว่าตู้ใหม่มากสแตนเลสอย่างดีเหล็กอย่างดีทุกอย่างนะคะตรงนี้นะคะ
มาดูกันเห็นไหม แล้วก็ปี 2016 ด้วยผ่อนอยู่แค่ประมาณ
ใช่
7,000 กว่าบาทเท่านั้น
7,000 กว่าบาทนะคะผ่อนนานๆกันไปเลยนะคะตัวนี้นะ 7,000 กว่าบาทผ่อน72 งวด
มาดูภายในกันดีกว่าตัวนี้ภายในจะเป็นสีครีมนะเบาะจะเป็นสีครีมแล้วก็ตัวคอนโซลจะเป็นสีดำทั่วไปอยู่แล้วนะคะพี่เดือน
จ้ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ เหมือนกันแอร์แบ็กคู่หน้านะคะตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ
ใช่